ร่วมโดยโอ้สบายดีน้องคนงามสวัยดีแนะนำโต้บ้างแนะนำโตเบ้งเหรอสบายดีน้องสิงห์หน้าหน้านอนนอนเป็นยังไงกำได้ป<อ>ะอันนี้มันเอียงหนง

Be careful. You been coco. I think it's be careful. Yeah, yeah, yeah. Mi -ku, mi -ku? Do you know Miku-miku? Miku? Mi yeah. Miko? Uh, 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 yeah, yeah, yeah. Miku. miku mi I think you walk middle, middle. Yeah, yeah, ah, yeah. yeah. Yeah, yeah, yeah. Because you. here is. Middle, middle. Yeah, yeah, yeah. I go to the You, you, you try first. Okay. Oh, okay. Lawan mm. Oh! Wow. Mmm. Last year we uh, went to Pan. Last time. year we went, didn't went come. Oh yet. here? Uh, yeah, yeah yeah, Pan. Another waterfall. Okay. Wow. wow. I think Ooh. it's different. Yeah. It's it's โอเคตอนนี้เขาจะมาเที่ยวส้มน้องมาเบิงย่าย่ย่มาเที่ยวส้มบรรยากาศอย่ต่าเนาะชื่อว่าสุดยอดเนาอบรรยากาศว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแห้งโอเค เดียวบเกียวผูซึกนีไดมนี่บรรยากาศดีวะมากกดีแห้งดีายโอเคคัเป็นว่ามันเป็นย่างที่แบบสบายใจปลาสุดที่มมานี่เมนตอนไหนร้นหรือเปล่ารอคิดว่าน่าจะมาแต่บ้านเจ้านะาเนก่ตโอ้สังมากมาแต่เมูกอมาเน่อยมาเนทิล้งงเส็เดือนลังเดือนลังหน่อยคิดว่า่มากเย Kalau nak nam dengan Rabbit. Ya, ya, ya. Rabbit. Rabbit bin. Rabbit. Rabbit bin. <laughs> <laughs> uh, siliki. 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 Siliki บรรยากาศดีหลายมานี่เนาะเดี๋ยวจะมาถ่ายทุกคนเห็นูของนั้นนั่นนี่ป๋เย้เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศงามเลยนะหน,หนุ่มโอ้นี่จะบอกรอๆเนาะทำงาม,งามนี่น้องที่สวัสอย จับจองในเล่ยทุกคนแถมเงินให้พ่อบรรยากาศแฝดโจูเอ้ยบรรยากาศโคตรดีรับ

Wow, you know, yeah, flying, nice Siang! How do you feel, flying? Very excited. Okay. Wow. Thank you. Thank you. Okay. Let's go. I think you west. <laughs> oh, in your back. Where your phone, brother? Wow. Oh, How is it, brother? Oh. Amazing atmosphere. Oh, wow. พี่ว่าสุดยอดนะคนน้ำแห้งไร่ส่วนอันนี้เขากับลินน้ำชุดเมื่อยนะน้องคนลินแต่พี่ว่าสุดยอดบรรยากาศมันเป็นแบบกันเองเนาะเพราะว่าเป็นเขตบ้านเ้า ตัวเป็นภาพที่สุดตึง่งพระเจ้าก็ตื่นเต้นน้องคนเพราะว่าบอะไรเห็นเปียกเบิดถึงงานเส็กซิเกหร่ดีเนาะ <Yeah. S 2> แเ้ากับไปยักบัดแต่บอเป็นยังเนาะทุกคนเป็นยังบอเป็นยังเป็นยังไม่หรือ We are very strong Thank God ก <my> mm ับไปยักบัดทุกคนบอเป็นยังในมันนี้เขากับให้ว่ามีเสียวตามพุนรึมไปชั่ว

<laughs> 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 아민거 <맛있어. 웃음> 아, 하나 입어라 이거, <laughs> <laughs>

อันนี้แม่นหมากนุ oh, <yeah. S 1> ่นคนบู๊ว่ามันติดใดนาใดเนาะโอ้เขามากงามเติบโตคนทำกรรมปั่นแหงเนุ่นคนปั่นแหงด้วย <Your hand. S 1> ด้วยแฮนด์น <c oughs> ด้วยแฮนด์ only hand เนุ่นคนเดี๋ยวจะมาถ่ายสะเาถ่ายหูยให้ครับมาเบิงนะ่งเนาะ เขาทายทายยินีว่เทออ๋อแล้วมาอัดน,น,นีวเนาะเนาะทุกคนใครสนใจเนาะในการทายหู้ยนูนีสามารถอเอามาทายได้เนาะพอมีบริการมีการทายหู้่นาง่ายยูนีว่าบทุกคนตัวสุดยอดรูสุกกุย Where we go? Will we will go, we ship, uh, yeah, go our to our house. Our house. Yeah, yeah, yeah. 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 Let's go. <laughs> wow! So cute! <laughs> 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 Let's go with there. Yeah, everything. ตอนนี้เฮาก็จะขึ้นเนาะทุกคนว่าสุดยอดเนาะหลังจากที่เฮาได้เล่นน้าล่นถือว่าตานี้แม้นน้ําช่วงนี้หลายเนาะผู้ใดสนใจมาเล่นมาเที่ยวมวนสุดยอดช่วงมาดูคนเป็นช่วงฤดูที่มีนักท่องเที่ยวหลายเนาะอยากแนะนมาใทุกคนได้มาเที่ยว ปากซองปาดเนื้อ what the fuck เย่นี่เขาก็มากับทีมงานโู hang ga hang ga mm ้เ hmm. รียนล้ำทีมงานพี่พรก็มาน้ำเฮ้าเนาะคนเขาก็มาลายแกงเนาะงมาหนี่มาหนี่เข้ามาหนี่เฮ้าทีมงานน้ำพีพรน้ำพี่พรจะมาเยี่ยมยามจะมาเยี่ยมยาม ปักซองปักซองโอเคบาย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 โอเคนอ้ย introduce yourselves ในลาลาวยจ้าซืออ่าจ้าซื้อยซื้อยซื้อบายดิอ่าซืซียงจ้าซืซี่ยงโอ้เคบใจน้ทุกคนเราซื้อเสี่ยงเนาะอยู่ลาเราซื้อเสียงนาะทุกคนไปปะ มูนาผ้าทางเนาะมิสเตอร์ซันนี่โอ้โเดี๋ยวมาเบิ้งต่อทุกคนหลังจากที่เขาออกจากตัดเงี่อเขาจะไปใส่ไปใส่เหมือนเจิาแมนแมนชุดยอดนะเนาะทุกคน สามารถปักซองมันคุมคาเนาะอากาศก็เริ่มแดดเนาะคนอากาศดีสุดยอดอู้บรรยากาศืนันนี้สุดยอดนี่พี่น้องมากหนาหลายตาเนาะมาเยี่ยมยามสัานทีีท่องเที่ยวปัดเนื้อว่าเป็นการดีเนาะคนส่งเสริมในการท่องเที่ยวบ้านเมืองเฮ้า เพื่นเกิดจะมีาอาหารเนาะมีหมอนหลังมือมีอาหารตามสั่งครบบริบูรณ์อาหารอาหารเกิดสปนินสไตล์แบบนี้เลยทุกคนมี่คนเฝ้าอ,อยู่มีเอาปีมากมังกร้ายน,นะ้งทุกคน หลายอยา่างโอ้มีฟรุตดิคนเวเชท์โบลอโวโคาโดฟันเอฟโฟลพัมคิน,นบานานา่าโอ้โซโมิเนโอ้ฟังก์ก็จะจะโกลบเอาสิบติดมั้โป้มีห่านตามสมเนียนนะคนเป่งไก่กระม้าแมวตองปัดแดกกระมี่เนาะคน sụt nhọn lại Bye, Bye đi. Oh, chào xin nhanh mà. เจ้าซื้อเฮือนโอ้สุดอีหยังนี่จะใส่บ่ล่ะสุดชนเผาอีหยังล่ะจะฮู้บ่สุดชนเผายังพาลเวนลเวโอ้งามเนาะไผไม่ไม่ใ่ยบ้าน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 นนอยู่นบ้านเกิดยสล่ะอยู่แคงอัมาอยู่นะ ีเนาะทุกนคนโอ้ปเป็นตะแพงอันนี้เนาะแล้วตอนห้ามแขกคักล้ายนี่เอาสบายดีทุกคนที่เดินมาเนาะยังเฮียนมะนอะไรยังเขาเฮียนไม่ได้เขาเฮียนโอ้โอพ่อแม่ได้๋ยวลาพ่อแม่มาหนิบออยู่อยู่เฮือนโอ้อยี่บ้านยังก่อบ้านบ้านจื้อเปล่ามาจื้อยื้อน้ำกันหมดกับ บ้านเดียวกันบ่พุ่นนีหมูจ้ะโอ้นี่เนาะกคนอ้าวโลโลผู้วาวน่อยเนาะง,งามนี่สองคนโอ้สบายดีอันยยงอาชิโยน <c oughs> ภาษาเกาหลีอ้อใส่เสื้อกันฝนว้าวแต่ละมือคนไลาแบบ่า ไลน์เนาะไปบายบไปก่อนโดยบายบายผู bye. Bye ้นั้นพระเน่าหรือบลาแม่งเนี่ยหมดท้าเน้าหรืงวะโดยโดยไปโจูมาหนีบ้าง สื่อซอยอันหนึ่งตลาดเด้อขายหูไปไหน,นเดี๋ยวสิไปเอากระแทบเงิอนอยู่อยู่ในรถตลาดเด,ด้อเอา้าถือให้ <laughs> โอเคสื้ออันนี้นะเ <laughs> ดี๋ยวว่าดิให้่โคตร 困อมิซ่าจับกัน โอเคบ๊ายบายบายบายดูมีสีผงงามๆทุกคนอากาศร่อย,ยหละเห็นเนาะอะไรสื่อซอยบางซิ่อบางยางน้ำเล็กหน่อยโ okay. อเคพักไร้พักดับมีดพูบเนาะตาย